ใบก็ฉีดคู่หู
คู่หูอัตราส่วนเดิม
อัตราส่วนเดิม
แล้วเป็นยังไงครับ
ยกเว้นตอนจะเอาดอกใส่2เท่าฉีดได้กิ่ง
ตอนนี้เราทำดอกอยู่
ครับทำดอกนี้
ใส่2เท่า
ครับ
ก็คือว่า 2ชุด
ไม่ว่า จองชุด
ต่อน้ำ1,000 ลิตร ขนาดนี้ดอกออกแล้ว และเป็นไงบ้างครับปีนี้ดอกออก
ดอก ก็พูดถึงปีนี้ออกทุเรียนมันออกยากอากาศสภาพดินฟ้าอากาศมันไม่อำนวยออกยากแต่ก็ยังออก
ยังออก
ครับ
ในละแวกนี้มีใครที่มีสภาพแบบเราไหม
มี เจอหมดในสภาพไม่ค่อยออกหมด
ไม่ค่อยออกหมด
ครับ
แล้วสวนเราเป็นสวนที่
ถือว่าออกถึงจะไม่เยอะก็ออก
ออกแล้วสวนอื่นเขาออกกันไหมครับ
แต่ไม่เยอะ ออกก็น้อยมาก
น้อยมากแต่ของเราก็ถือว่าออก
ครับ ออก
ในถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ของเขาออกกี่เปอร์เซ็นต์เราออกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ของเราออกมากกว่าเทียบกับของใกล้เคียง
ครับถ้ากี่เปอร์เซ็นต์สมมติใน 100% ที่ควรจะออกของเราออกกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ 30-40% นะ
ของเขาล่ะครับ
ของเขาประมาณ 10% 20%
เหรอครับ เราออกถึง 30-40% ถูกไหมครับจากที่เคยออก100
ครับ ครับ
แต่สภาพอากาศของเราก็ได้ประมาณนี้นะครับได้มา 30-40% ก็มากกว่าละแวกใกล้เคียงถูกไหมครับ
ครับ
เมื่อละแวกใกล้เคียงอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับก็หมายความว่าเขามาถามไหมครับในสวนของเรา
ถามว่าใช้เลยเห็นใบเขียวมัน
ถามว่าไงครับ แล้วก็ติดดอกด้วย
ครับ
ติดดอกด้วยติดมากกว่าเขา
ครับ
นะครับใบเขียวมันเมื่อมาถามอย่างนี้พี่ศิลป์ก็มองว่าสิ่งที่เราทำขนาดเนี้ย ดอกที่เราเห็นขนาดนี้นะครับพี่ศิลป์ลองคาดเดาสิครับว่าปีนี้น่าจะติดเป็นผลนะ โดยการที่เราอาจจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะทำให้มันติดผลและก็มีน้ำหนักดีขึ้นเนี่ยโดยวิธีการบำรุงเมื่อเรารู้มาปีที่แล้วแล้ว
ครับครับ ครับ
พี่ศิลป์ลองคาดการณ์สิครับว่า จะสักเท่าไหร่กัน
อันนี้ปีนี้มันออกยากแต่ คาดการณ์ว่าคงจะไม่ต่ำกว่า10กว่าตันไป10 15 20 ตันน่าจะได้นี่คาดการณ์ว่า
ก็ถือว่าได้
ครับ
ในโอกาสที่มันสภาพแวดล้อมมันเหลือเกินแล้วนะครับ
มันเกิดครับ ครับวิกฤต
แล้วเราจะสะสมยังไงมันก็ยังมีสภาพแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่
ครับครับ
ครับ